สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมหนุ่มนาแสนสุขนะครับ ตอนนี้ก็พามาที่สวน แสนสุข ของคุณนายพินนะครับ ตอนนี้ก็มาที่สวนตั้งแต่เช้านะครับ ก็มาดูแล ต้นไม้นะครับ ปลูกต้นไม้ไว้นะครับ ไปเรา พาไป ในสวนกัน อันนี้ปลูกทานตะวันเล่นๆไว้นะครับ นี่ต้นทานตะวัน นะครับ10-20 ต้น อันนี้ต้นแคได้กินแล้วนะครับ มานี่กำลังจะขุดสระมี ปลูกพริก น้อย ปลูกพริกนะครับปลูกต้นไม้ สวยๆไว้ดูเล่น กำลังจะทำสระเล็กๆสระน้อยหนึ่ง ตอนนี้มีสระเล็กนิดนึง ตอนนี้มา
ใส่น้อยๆนี่ดี
ญาติ วันนี้มา
ใส่ถั่วดินก็ใส่น้อย
กินก๋วยเตี๋ยวกันนะครับ วันนี้ทำก๋วยเตี๋ยวกันอร่อย
มันตื่น มันไม่เหนียว
มาดูครับก๋วยเตี๋ยว
แต่เหนียวแซ่บ
วันนี้ นี่
บ่แซ่บเป็น
ก๋วยเตี๋ยวน่ากินครับ
โทรเอิ้นสายทอง
มา ดูเจ้าดูรอ กิน คุณนายกิน คุณนายกิน
กินก๋วยเตี๋ยวนะคะ วันนี้มาสวนแล้วทำก๋วยเตี๋ยวกินกันค่ะรวมญาติ
รวมญาติ
ก๋วยเตี๋ยวคุณอื่นหมดแล้วคุณพิเชษ
ญาติมาเยอะแยะ นำดูผัก ดอกไม้สวยๆนะครับ มีดอกไม้สวย บรรยากาศโอเค นู่น ต้น ดอกไม้สวยๆอยู่นู่นครับเหลืองๆอยู่นู่นอันนี้แปลงผักของป่า นะครับปลูกผักเพียบเลยครับ อันนี้ก็ไร่ฝรั่ง นะครับ ของผมก็มีพวกกล้วย นะครับ มีกล้วยมี ตอนนี้ก็มีแต่กล้วยครับ กล้วยเล็กๆกล้วยพันหวีกล้วยพันลูก นะครับมีฝรั่ง มีกล้วย บรรยากาศประมาณนี้นะครับ มาด้วยเจ้า รีโว4 ประตู เพื่อนรัก ปุ๋ยนะครับมาด้วย
4,500ใส่เนี่ย
หม้อต้ม
ไม่รู้
หม้อต้ม
โอ้ยหม้อเดือดแล้ว
โอเคครับมา กิน ก๋วยเตี๋ยวกัน นะครับ คลิปนี้ก็ ง่ายๆสบายๆบ๊ายบายครับ